ถ้ารักคือการให้ แล้วทำไมเราไม่ได้กันสักทีวะ
นี่เขาเสียนตัว
O grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz tum e a bunda dela bate.
ผมรักลูกสาวแม่จริงๆ ได้โปรดเปิดทางให้ผมที อยากบอกว่ารักเธอคนนี้ ถ้าผมได้คบจะดูแลเธอเป็นอย่างดี ก็เธอน่ารักเกินใคร มันห้ามหัวใจของฉันให้หยุดที่พี่บอกว่ารัก มันออกมาจากหัวใจที่สุด มันออกมาจากหัวใจที่สุด โอ้โหอาจจะไม่หล่อแต่แสนดี ถ้าอยู่กับพี่แล้วเธอจะปลอดภัย
Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. เอาละกูขี้คร้านเฮ็ดเสียงให้มึงหาเศร้าบ่พอมึงก็มาให้กูเฮ็ดเสียงให้เว้ย
อยากต่อยกับคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ
เฮ้ยบ่ต้องไปตีมัน เอาคนในใจตัวไปต่อยกับมันจังไดมันก็ถึกลุม
เป็นยังวะพี่
คนในใจมึงหลายกว่ามันอยู่แล้ว
ผมรักลูกสาวแม่จริงๆ ได้โปรดเปิดทางให้ผมที อยากบอกว่ารักเธอคนนี้ ถ้าผมได้คบจะดูแลเธอเป็นอย่างดี ก็เธอน่ารักเกินใคร มันห้ามหัวใจของฉันให้หยุดที่พี่บอกว่ารัก มันออกมาจากหัวใจที่สุด ก็ฝากด้วยนะ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาโอ้สิบแปด สิบแปดนาฬิกาหกโมงแรงนะครับ วันนี้หกโมงแรงที่ช่องโคกสูงอินดี้เรคคอร์ดนะครับโอ้คือหนิ่งไปเลยวะยังโยกทำไมวะ <laughs> นะฮะ สู้เบิงไว้ซุ่มดูถือกู นี่สิบล้อกูก็มี กระบะสี่คัน รถตู้คันหนึ่ง บริษัทบักใหญ่มึงไว้ซุ่มดูถือกู
มึงอย่าหลอน มึงอย่าหลอน อันนั้นรถเพิ่นมาส่งของ อันนี้รถลูกค้า อันนั้นบริษัทเพิ่นเศร้ามามึงเสียเส้นนะมึงนี่เนาะโอ้บักห่ามึงเอ้ย
เขาเกือบเสียเลยนี่ซุ่มเบิงนี่
มา เออยกยก
อิหยังนี่
ยกกูยกแล้ว
ยกนึง
บ่บ่บ่
นี่โอ้ย
มึงมูกูบ่
ขมควายยังบ่เศร้า
มึงมูกูบ่
โอ้ยอีกแล้วครับนี่โอ้ยเอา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 
ยกเห็นเบิด
โอ้ แก้วเที่ยวหมอเพื่อน ดีแล้วยกดีแล้ว
กูได้โมมึง
มึงอ่ะตัวมูกูอ่ะห่วย มึงมาหัวแล้วกูตีง่ากูมึงมาไปเลย ไปหาไงไม่กินนะ ผมรักลูกสาวแม่จริงๆได้โปรดเปิดทางให้ผมทีอยากบอกว่ารักเธอคนนี้ถ้าผมได้คบจะดูแลเธอเป็นอย่างดีก็เธอน่ารักเกินใครมันห้ามหัวใจของฉันในหยุดที่พี่บอกว่ารักมันออกมาจากหัวใจที่สุด
มองคุยเลย
ขอให้เจ้าโชคดีบักโง่คนนี้ก็สิทำใจ บักผู้หายไงสู่เขาบ่ได้คือตายทางเป็น บ่โทษเจ้าดอกนาบุญวาสนาพายเสียเส้นได้หักไปมันเพื่อใจบ่เป็น โอ้ เลยเจ็บแบบนี้ ได้หักไปมันเพื่อใจบ่เป็นโอ้ เลยเจ็บแบบนี้ มีอินอ่ะ ก็ต้องมีรู
รู้เลยวะ
ลุย พวกมึงเนี่ยเกือบจะเท่แล้วนะ เฮ้ย หอยเหรอ เหนียวเซเมนมาเวงสุดกับเกือบ พามาหาเอียงเกาะ พักเอียงเกาะพักกระแยง โว้ยอยากยังบ่อยากอยากพักกระแยงบ่นี่
ย่ำฟ้าแรง
อืมคำลงมามันสิมีอยู่บ่เบิ่งบ่เบิ่งสุดการแต่งตัวเลยเกือบโบกกูได้นี่ เบิ่งมาเก็บผ้ามาเก็บอย่างพักกระแยงบ่นี่โอ้ยบ่เบิ่งสารภาพการแต่งตัวเลยแต่ง
พากันหนีกินแรง
แต่งตัวบักอย่างหรูมันใส่ได้อยู่บ่ ใส่บ่ได้มีแต่หญ้าไอ้สวนมันแห้งไปแล้ว
ป้าป้าไปทางบน
ไม่ปังเลยอ่ะดูดิ คือแบบ
ก็ปั่นสิปังมึงอ่ะ
คือปกติก็กินแต่ เค เอฟ ซี ก็พิซซ่าคือแบบวันนี้พากินอะไรนะ แกงหอยบ่
ออฟไฟ
ออมหอย มื้อนี้สิกินออมหอย ไปก่อนซ้ำนี่ละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ มันเป็นแอปเอียงนี่ซัว ใส่แล้วคือน่ารักแท้วะ คนใน Tik Tok ยังมีคนมาข่อยแท้ๆแล้วข่อยเอาฟิลเตอร์ลง YouTube นี่โอ้ลง Tik Tok นี่ แม่นว่าบ่ต้องยิ้มดอกพูดอยู่ เพิ่นล่ะทั้งเบิ่งทั้งยิ้ม